Mission to the Moon Podcast brought to you by ศศิ Acne Sol Loose Powder แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาสรุป นะฮะเรียกว่าเป็นบทส่งท้ายแล้วกันของการประชุม สุดยอดผู้นำ G7 ที่จัดโดยอังกฤษ นะครับ ก็เราเห็นภาพไปเยอะแล้วเราเห็นเรื่องราวไปเยอะมากแล้วเกี่ยวกับเรื่องทั้งเรื่องของการตกลงเรื่องภาษีเกี่ยวเรื่องของการตกลง ว่าจะจัดการยังไงกับจีนดีอะไรต่างๆนาเหล่านี้นะครับโครงการที่บอกว่าชื่อ Build Back Better for the World หรือว่า บี ทรี ดับเบิลยู นะฮะที่จะเป็นโครงการที่จะไป ใช้คำว่า ต่อกรนะหรือว่าคานอำนาจกับ Belt and Road Initiative หรือว่า บี อาร์ ไอ ของจีน ภาพของ joe biden ดื่มน้ำชากับ Queen Elizabeth นะฮะ ต่างๆนานาเหล่านี้ตรงนี้เนี่ยผมจะมา สรุปปิดท้ายให้ฟังว่าผู้นำแต่ละคนเนี่ยเขามีท่าทียังไงบ้างตอนที่พูดเดี่ยวๆที่ไม่ได้พูดเป็น statement เพราะว่าวันก่อนเราคุยเรื่อง statement ของผู้นำ G7 ไปแล้วเนี่ยนะฮะ คนที่ดูท่าทางจะมีท่าทีที่ aggressive มากที่สุดนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าหนีไม่พ้น joe biden joe biden เนี่ย พูดถึงประเทศจีนตรงๆเลย นะครับแล้วก็พูดเหมือนกับว่าการที่จีนเนี่ยมี มีอำนาจมากขึ้น นะฮะ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ ไม่ไม่ใช่เพราะว่า อเมริกาจำจำเป็นจะต้องใหญ่ที่สุดเสมอแต่เขาบอกว่ามันเป็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการ แข่งขันระหว่างประชาธิปไตยการต่อสู้ระหว่างประชาธิปไตยกับ เผด็จการหรือว่า autocrat นะอันนี้คือสิ่งที่ biden พูดนะครับ อีกอันหนึ่งที่เป็นสัญญาณจาก biden ที่ค่อนข้างที่จะ คิดว่าค่อนข้างที่จะชัด นะฮะ ในประเด็นเรื่องของจีนเนี่ยคือ biden บอกว่า เอ่อ America is back to lead the world ก็คือตอนนี้อเมริกากลับมาที่จะนำโลกอีกแล้วนะฮะใช้คำว่า quote เลยนะฮะ America is back at leading the world ก็คือจะกลับมาเป็นผู้นำโลกแล้วหมายถึงช่วงที่ทรัมป์เหมือนกับถอนตัวไปช่วงนั้น biden บอกว่าจะกลับมาแล้วนะฮะนี่ก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าอเมริกาจะไม่ยอมให้ใครขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็แถลงการท่ามกลาง พันธมิตรอย่างกลุ่ม G7 นะฮะ เอ่อ เพราะฉะนั้น ตัว ตัว biden ค่อนข้างจะพูดค่อนข้างจะ ตรงไปตรงมาอย่างก็ดีอย่างบอริสจอนสันนะฮะนายกรัฐมนตรีของอังกฤษเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นเจ้าภาพด้วยเนี่ยนะครับ ก็ไม่พูดนะไม่พูดถึงชื่อประเทศจีนตรงๆนะฮะหลีกเลี่ยงเลยแหละต้องใช้คำว่า Financial Times ใช้คำว่า decline to mention ก็คือหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึง นะครับ ในขณะที่นายกรัฐมนตรีของอิตาลี นะฮะ พูดไปในเชิงของการหามุมของความร่วมมือนะนะนายกรัฐมนตรีอิตาลีบอกว่า ประเทศตะวันตกเนี่ย ต้องต้องต้องหาทางร่วมมือกับประเทศจีนโดยเฉพาะประเด็นอย่างเช่นประเด็นสำคัญสำคัญอย่างเช่นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ นะฮะ เอมมานูเอลมาครอง บอกแต่ว่าพูดแทน แทน G เจ็ด นะบอกว่า G เจ็ด เนี่ยไม่ hostile to China นะฮะ เอ่อแล้วก็ ในขณะที่เจ้าหน้าที่ของอังกฤษเนี่ยก็พูดทำนองว่า the point of summit is to show what we are about, not who we are against คือการประชุม G เจ็ด เนี่ยมันคือการแสดงตัวตนของพวกเราไม่ใช่ว่าเราจะไป against ใครนะครับพูดง่ายๆคือว่าคนอื่นเนี่ยค่อนข้างจะเบาเหมือนกันนะครับในขณะที่ แองเกลา แมร์เคิลเนี่ย นะฮะ ก็ แองเกลา แมร์เคิลเนี่ยให้การสนับสนุนโปรเจกต์ที่ ที่ชื่อว่า บี ทรี ดับเบิลยู เนี่ย บี ทรี ดับเบิลยู เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่กลุ่ม G เจ็ด เนี่ยจะให้เงินสนับสนุนกับประเทศที่ ยากจนไปทำพวกเรื่องโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งก็จะเป็นโครงการที่ไปต่อสู้หรือว่าไปงัดกับโครงการ Belt and Road Initiative ของจีนโดยตรงเนี่ยนะแองเกลา แมร์เคิลก็บอกว่าเออเห็นด้วยนะที่จะทำโครงการ บี ทรี ดับเบิลยู นี้ขึ้นมานะครับแต่ก็ไม่ได้พูด แบบใส่เมืองจีนไป เต็มที่ขนาดนั้น นะฮะอะไรก็ดีเนี่ย อันนี้บอกว่า biden เป็นคนที่พูดถึงจีนเยอะที่สุดนะฮะซึ่งก็พูดถึงในประเด็นที่ว่าเอ่อมีเรื่องของ จะ call out ประเด็นเรื่อง human rights abuse ที่ซินเจียงกับฮ่องกงนะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้แรงงานผิดกฎหมายนะที่ biden พูดนะฮะ เอ่อผมคิดว่าประโยคนี้เป็นประโยคสำคัญที่ biden พูด biden บอกว่า we are in a contest not with China per se but with autocrats and autocratic governments around the world as to whether democracy can compete with them in a rapid changing twenty-first century ก็คือเราบอกว่าเขาบอกว่าไม่ได้แข่งกับจีนแบบตรงๆกันหรอกแต่ว่าเราในฐานะเราพูดถึงประเทศกลุ่ม G เจ็ด ที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยบอกว่า เราแข่งกับ รัฐบาลเผด็จการอะทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามประมาณนั้นประมาณนั้นนะฮะซึ่งแน่นอนว่าก็มีการตอบโต้จากจีนนะฮะว่า อันนี้มาจากโฆษกของทูตเอกอัครราชทูตจีนที่ลอนดอนบอกว่า มันมันหมดมันหมดยุคแล้วที่มันจะมีแบบเหมือนกับประเทศที่ปกครองโดยกลุ่มคนเพียงไม่กลุ่มโลกที่ปกครองโดยกลุ่มประเทศไม่กี่ประเทศนะฮะโดยเฉพาะการมีอเมริกาเป็นผู้นำประเทศคนมันต้องเท่าเทียมมากขึ้นนะครับเขาก็พูดถึงว่าไอไอไอการทำที่เรียกว่าเป็น small circle ก็คือกลุ่มคนเล็กๆเป็นกลุ่มแบบประเทศไม่กี่ประเทศแล้วก็ตัดสินประเทศที่เหลือทั้งหมดเนี่ยนะ มันมันหมดยุคแล้วนะครับแล้วก็การที่เขาบอกว่าบอกว่าการที่ G เจ็ด เนี่ยจะบอกว่าจะให้วัคซีนหนึ่ง หนึ่งพันล้านโดสเนี่ยมันช้าเกินไปซึ่งประโยคนี้เนี่ยตอนแรกผมก็ว่าเอ๊ะมัน มันเป็นยังไงคนอื่นเขาคิดยังไงบ้างนะฮะ Oxfam ซึ่งเป็นหน่วยงานของ ยู เอ็น พูดเหมือนกันนะ ผมขออนุญาตโค้ด Oxfam นะฮะ Oxfam บอกว่า a billion dose would have been a drop in the bucket but they didn't even manage that ก็คือการบริจาค หนึ่งพัน ล้านโดสเนี่ยมันน้อยมากเลยสำหรับประเทศเหล่านี้เนี่ยแต่ขนาดนั้นเองเนี่ย ก็ยังทำไม่ได้เลยถึงวันนี้คือจะทำแต่ยังไม่ทำนะครับก็หมายความว่า หน่วยงานที่เป็น เรียกว่าเป็น เอ็น จี โอ ก็ได้เนี่ยจริงๆ Oxfam หน่วยงานของ ยู เอ็น นะแต่ว่า ก็บอกว่า อืมไอ้หนึ่งหนึ่งพันล้านโดสก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่มัน แปลกประหลาดเลยเพราะตอนนี้เนี่ยพูดจริงๆประเทศ G7 เนี่ยมีวัคซีนอยู่ในมือเกินประชากรไปหลายเท่าตัว นะครับอย่างที่เราว่าเราเล่าให้ฟังวันก่อนนะ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของวัคซีน บนโลกเนี่ยอยู่ในอยู่ในประเทศที่มีประชากรแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มัน มันก็มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าประเทศเหล่านี้ก็ยังถือถือวัคซีนไว้นะครับ เอ่ออย่างไรก็ดีเนี่ยเรื่องของ G7 ปิดท้ายเนี่ยด้วย ไอ้ บี ทรี ดับเบิลยู เนี่ยนะครับซึ่ง มันย่อมาจากขออีกทีคือ Build Back Better for the World เนี่ยนะซึ่งจะเป็นโครงการที่ให้เงินหรือให้การสนับสนุนเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานให้กับประเทศที่ยากจนเนี่ยนะฮะ ยังไม่มี detail อะไรออกมานะฮะแต่ก็น่าสนใจว่าถ้ามันใหญ่จริงในสเกลที่จะไปสู้กับ Belt and Road Initiative ได้เนี่ย ก็น่าสนใจว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าพอมันมีเจ็ดประเทศนะฮะแต่ของจีนมีประเทศเดียวเนี่ยนะฮะ ก็เลยคิดว่า เอ่อของจีนเนี่ยดูแล้วอาจจะ ตัดสินใจเลยได้รวดเร็วกว่านะครับอย่างไรก็ดีเหมือนที่ผมได้เล่าไปในพอดแคสต์วันก่อนต้องจับตานะฮะต้องจับตาสีจิ้นผิงในวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับวันฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีของพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะต้องมีแถลงการณ์อะไรออกมาแล้ว มันเกิดขึ้นหลังจากแถลงการ G7 ไม่นานนะครับ G7 จบไปแล้วก็จริงนะครับ เราต่อต่อไปจากนี้จะมีการประชุมสุดยอดผู้นำของประเทศที่เป็นสมาชิกเนโตแล้วก็ จี ยี่สิบ ที่เวนิส ท่าทีของผู้นำโลกตอนนี้เนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับไม่ว่าจะมาจากฝั่งของจีนเองหรือไม่ว่าจะฝั่งของสหรัฐอเมริกาเองต้องจับตาเพราะว่า ตอนนี้เศรษฐกิจของโลกกำลังจะ reset ทิศทางการ reset จะไปทิศทางไหน มันขึ้นอยู่กับเหล่าบรรดาผู้นำเหล่านี้ด้วยนะครับต้องคอยจับตาดีๆอยู่ถึงโครงการต่างๆที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ความขัดแย้งที่คุกรุ่นอยู่มากๆเลยตอนนี้นะครับระหว่างสองซีกโลก นะครับอันนี้เป็นการแย่งชิงตำแหน่งผู้นำโลกแท้จริงแล้วการที่อเมริกาบอกว่าอเมริกา biden บอกว่าอเมริกา is back at leading the world เนี่ย ก็น่าสนใจว่าจะมีท่าทีอะไรที่ aggressive มากกว่านี้หรือเปล่าคำพูดของ biden ในที่ประชุม G7 เนี่ยต้องถือว่า ไม่ได้ไม่ได้พูดแบบ ดุดันหรือกระโชกโฮกฮากสไตล์ทรัมป์แต่ก็มีนัยยะที่แฝงไว้ด้วยความขึงขัง มากๆเลยนะครับ น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งต้องไม่กระพริบตาเลยทีเดียวในประเด็นนี้นะครับในช่วงหนึ่งเดือนต่อจากนี้นะฮะ การทูตระหว่างประเทศนะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยอาจจะกลับมาปะทุอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by ศศิ Acne Sol แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว